มาจะถ่ายเองตังถ้าเราถือตังเมื่อกี้ จากขอบคุณคุณแม่บีหนึ่งนะคะเมตตาคะแนนให้ทาโร่แล้วก็ผลไม้ให้น้องทูนหัว แล้วก็มีผลไม้จากคุณแม่เบญญาภานะคะ ขอบพระคุณนะคะ แม่จ๋าอุ้ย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 ทูนหัวน่ารักจังเลย ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่บีหนึ่งคุณแม่เบญญาภา กราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีครับก่อนลูกแล้วครับผมก่อนครับผมครับผมครับผมหน่อย
ครับก่อนเร็วครับก่อน
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ
สวยสวย
โอ้โห
สวยสวยๆไม่สวยเลย
สวยแล้วสวยแล้วขอบคุณครับผมครับผม
ไม่สวยเลยไม่สวย สวยแล้ว ครับสวยแล้ว เออ เป็นเป็นนักเรียนได้อยู่ตัวนี้หรอก เป็นคุณครูได้อยู่ตัว
เก่งเนาะ
ขอก่อนขอก่อนทำยังไงขอก่อนอ่ะขอก่อนทำยังไงก่อนอ่ะขอขอขอก่อนขอก่อนทำยังไงก่อนขอขอขอ
ขอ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 
อ่ะขอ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 เอาหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วยเอาหมุนมือหมุนหมุนมือด้วยหมุนมือด้วยหมุนมือเฮ้ยไม่ใช่หมุนมือหมุนมืออย่างเงี้ย หมุนมืออย่างเงี้ยเมื่อกี้ยังหมุนอยู่เลยหมุนมือหมุนเลย หมุนมือแม่นักเรียน
ครับผมครับผมนะคะน่ารักนะคะน้องทูนหัวเก่ง เก่งมากแล้ว
หมุนมือก่อนหมุนมือก่อนหมุนมือเอาหมุนเอาขอขอขอเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุน
เออหมุนหมุนหมุนเออหมุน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 
เอ้ยเก่ง
ทำอะไรท่านี้นะท่านี้คือท่าอะไรลูก ให้ป้ากินหน่อยนะป้าโยกใหญ่เลย คุณแม่น้องแม่จ๋ารับอะไรดีวันนี้ย่าหมดนะคะแม่
ลุกแล้วอีกชุดพอเอาให้ป้าป้าเขาหน่อยป้าเขาโยก
แม่ซากุระไปอยู่ป่าค่ะคุณแม่ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยตั้งแต่นู่นอะ
เอาหมุนเอาเอาขอก่อนขอขอเอาหมุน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 
ตั้งแต่เนาะตอนนี้อยู่บ้านใครอยู่บ้านน้องทูนหัวจ้าแม่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมุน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 เขาเก่ง
เอาขอก่อนขอขอทำยังไงขอขอขอ
ขอขอขอ
ขอก่อน
โอ้โห
ขอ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 เอาขอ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 
ขอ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 อุ้ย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 
ขอต้องหมุนมั่วเลยทีนี้
ซากุระอยู่ที่ป่าที่ป่าไผ่ที่ปองแปงอยู่แล้วแม่ ตอนนี้อยู่บ้านน้องทูนหัวจ้ะคุณแม่ใช่ค่ะคุณแม่มีอยู่สองเชือก อยู่ใกล้ๆน้องอรินจ้ะแม่ อยู่ใกล้ๆน้องอริน พอที่เหลือสามล้อโอเคค่ะนะคะเอาลงมาอีกสามถุงท่านโลก สามถุงให้น้องทูนหัวเลยนะคะแล้วกับป้าวงศานะคะ ฮัลโหลฮัลโหลลำไยลำไย เมื่อกี้ไอไปลำไยมา <laughs> เมยังจู ลำไย you don't see ลำไย Cute baby <laughs> Hello hello miss you
สวัสดีจ้าสวยก่อนสวยสวย สวยสวยสวัสดีจ้าสวย
อ่านเม้นคนสั่งกล้วยไหนไหนขอโทษ ทำไมไม่เห็นนะ กล้วยสองถุงให้คนละถุงอ้อนะคะคุณแม่น้องขอบพระคุณค่ะ เอากล้วยมาด้วยสองถุงทะโลแล้วก็อีกสามถุงของคุณแม่บี เป็นห้าถุงทั้งหมด คละผลไม้มาของคุณแม่น้องเอากล้วย ขอบพระคุณนะคะคุณแม่เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  ขอบคุณครับ หิวละหิวละ ลูกช้างอายุ three years old three three ที่นี่แหละมั้งเดือนนี้แหละมั้งวันเกิด สามสิบเอ็ดหรือเปล่า สามสิบเอ็ดมีนาหรือเปล่าทูนหัว เอาครับผมเอาครับผมเอาครับผมเอายกก่อนยกก่อนเลย yes three years old ครับผมครับผม เอาเต้นก่อนเร็วเต้นลูกซิบก่อนเร็วเร็วเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นก่อนลูกเร็วเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นเร็วเร็วเต้นอีกเต้นอีกเอาเต้นเต้นเต้นค่ะเป็นคุณคุณแม่น้องคุณแม่บีนะคะเพิ่มเติมอุ้ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยโบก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  <laughs> เก่งเก่งนะคะ ทำไมไม่ผสมมาด้วย เป็นห้าถุงนะคะคุณแม่ห้าถุงนะคะ เอาไปให้ป้าสักสอง เออให้ป้าแตงโม นี่นะคะแบ่งให้ป้าวงศานะคะ นู่นนะคะป้าวงศาได้กินสามถุง เดี๋ยวไปดูป้าแป๊บหนึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ๊ะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่น้องแล้วก็คุณแม่บีหนึ่งนะคะเมตตาป้าวงศาน้องทูนหัวนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะคุณแม่คุณป้าข้างบ้านนะ <laughs> คุณป้าข้างบ้านนะคะนี่ คุณป้าสายวีน ขอบพระคุณคุณแม่น้องคุณแม่บีหนึ่งนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ป้าดุ <laughs> น่ารักเมื่อกี้น้องทูนหัวจ้ะแม่ไปหาแม่เตยไหม อ๋อแม่เตยใจดีนะไปมาเมื่อกี้นี่ ต่อไปไปบ้านใครนะคะคุณแม่ ต่อไปจะไปยายดวงใจ ซุ้มน้ำเงินแล้วก็ น้องน้ำเพชรนกแก้วนะคะแม่ น้องน้ำเพชรนกแก้ว ทำอะไรก็น่ารัก นี่ค่ะคุณป้าสายวินนะคะคุณป้า แล้วก็จี้หล่นเนาะมี เก็บทุกหน่อยนะทุกดู โอ้ อืม โอเคแล้วมาหาน้องกัน ป้าจะผิดใช่แล้วป้าเขาเป็นป้าสายวินก็เรียกว่าป้าข้างบ้าน ให้กินก็จริงแต่ว่าป้าเขาแบบ วินนะคะแม่ป้าเขาขี้วิน อ่ะขอบคุณครับครับผมเลยอ่ะครับผมครับผมหน่อย ไหนไหนไหนโชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อน โชว์ก่อน อุ้ยอุ้ยโบกโบกโบกสะบัดโบกสะบัดโบกสะบัดน้องทูนหัวบอกว่าสายสายสายหิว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 ป้อนผมหน่อยครับอ่ะป้อนผมหน่อยครับน้องทูนหัวบอกขอบพระคุณนะคะคุณแม่น้องคุณแม่บีหนึ่งนะคะคุณแม่เบญญาภา ที่เมตตาเอาอาหารมาให้หนูวันนี้นะคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอเสียงหน่อยครับขอเสียงก่อนขอเสียงก่อนขอเสียงก่อน ครับผมครับผมหิวครับขอบคุณครับครับผมรอก่อนครับผมรอก่อนเลยขอบคุณค่ะอุ้ยเส้นสายใหญ่เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อะไรนะคะแม่ป้าสายวินน้องทุนหัวสายแบบ <laughs> เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวให้ทะโลมาป้อน ขอบคุณครับ เก่งจังให้กล้วยอีกหนึ่งถุงทะโล อ่าคุณแม่น้องนะคะให้กล้วยอีกหนึ่งถุงนะคะ ขอบพระคุณค่ะอ่ะป้อนก่อน ครับผมเสียงไหนเสียงหนูอยู่ไหน ทูนหัวบอกว่ากว่าจะได้กิน <laughs> ทูนหัวว่ากว่าจะได้กินเนาะสวัสดีแล้วสวัสดีอีก กล้วยเพิ่มถุงหนึ่งทะโลจากคุณแม่น้อง อืม พอยัง พอยังลูก ขออีกบ่อ่ะขอขออีกสายสายโบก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 หิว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 ทำไงหิวหิวหิวทำไงหิวหิวหิวก่อนเร็วหิวหิวก่อนเร็วหิวหิวก่อนเร็วหิวหิวก่อนเหมือนช้างป่า <laughs> ยังค่ะคุณแม่เหลือสองกองสุดท้ายค่ะคุณแม่น้อง ตอนนี้น้องเรียนจบแล้วจ้ะ น้องอยู่บ้านนะคะน้องเรียนอยู่ที่บ้านแล้วก็น้องก็เรียนจบแล้ว นี่นะคะคุณแม่น้องอีกหนึ่งถุงนะคะเอามาแล้วนะคะ เหลือสองกองสุดท้ายจ้าคุณแม่ ฝากวายุกันเกลาทูนหัวนะคะได้นะคะ อ่ะลูกอ่ะ ยายโดเรมอนนะคะรอบนี้ก็ไม่ได้หมดจะหมดแล้วเหลือสองกอง รอบหน้ารอบหน้าเหลือสองกองสุดท้าย ปิดได้นะคะแม่ ครับผมครับผมครับผม ครับผมเลย ขอบคุณครับขอบคุณ ไหนทำไงอีก จำไม่ได้ รอบนี้แม่บีกี่กองแล้วจำไม่ได้เหมือนกัน นะคะต้องไปดูสมุดเพราะว่าเหลือสองกองสุดท้ายแล้วนะแม่ ท่านไหนจะปิดไว้ได้นะคะ มาอีกทีวันที่เจ็ดนู่นนะ รอบนี้ทิ้งช่วงยาวนะคะแม่ ทิ้งช่วงยาว ไปแล้วนะทูนหัวไปแล้วนะลูก ไปหานะคะเมื่อกี้ใครนะยายดวงใจ ไปป้อนช้างชราต่อนะคะไปแล้วนะ หนูกินเยอะแล้วอะ ครับผม ครับก่อน ไหนไหนโบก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  ทูนหัวบอกว่ากว่าฉันจะได้กิน <laughs> อ่ะโชว์โชว์โชว์ครับผมโอเคไป ไปแล้วนะบ๊ายบาย เดี๋ยวให้แม่หนูมาป้อนอีก บ๊ายบายบ๊ายบาย